บายดีจ้าสบายดีอีกรอบอีกหลายๆรอบอีกหลายๆรอบจ้ะ เราเสือเพิ่นมาตรวจต้นไม้ที่เพิ่นปลูก จะได้กินหมากไหมเอ่ยเป็นยังไงบ้างนะ
สวัสดี
ติดเบิดเนาะ
ติด ติดเบิดแล้วพี่น้อง
ติดหมดทุกต้นเลยเจ้า เพิ่นเอาเพื่องมาใส่พี่น้องเพิ่นเอาเพื่องมาใส่ อันนี้
กำลังปงดอกปงยอด
อันนี้ฝรั่งฝรั่งสีม่วง ฝรั่งม่วง
ม่วง
อันนี้แตกดอกโอ้ยแตก เดี๋ยวค่อยเอาพุ่นมาใส่นะให้มันติดดีๆก่อน อย่ามันเค็มตาย
ได้ดอกไม้สามหน่อ
เอา
เอาไว้มาเผา
ไปตัดหน่อไม้เรียบร้อยแล้วสามหน่อ เด้ต้น อันนี้มัน ถือไปน้ำบ่นี่ กระโหกยังว่าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ต้นหญ้าให้งัวด้วยนะ โหก ต้นหมากตีนตั้ง ต้นหมากตีนตัง ผลไม้ป่านะ ตักตัดโลดถ้ากิน บริกินมันดอก บัดแล้วก็สิเถิกอยู่ บัดแล้วก็สิเถิกสิตัดออก อันนี้มัน
จะเป็นถ่ายใกล้กระดักกระโด
เฮ็ดเท้าเฮ็ด อีกสักครู่ก็สิไปทาสีพี่น้องทาสี สีประตู บ่ฮู้ว่าเวลามันจะไล่บ่นะคะ เสียงปะก็เดี๋ยวอ้อยยายรุ่นกับบ่ค่อยงามปีนี้พี่น้อง มันติด มันหนามมันจะ เป็นอิหยังสักอย่าง ปีนี้บ่งาม เป็นเพี้ย หลายเลยแหละ อย่างหลายเลย เป็นเพี้ยบากหลาย ส่วนด้านข้างๆมันจะเป็น ต้นกระเจียวซาลอย ใส่น้ำผึ้งว่า เกิดเลยพี่น้อง ถั่วดินพญาเลินนะ ที่อำมาลามาซอย ยายมาปลูก แตกงอกหมดแล้วจ้า ต้นสะเดา ทางหน้าบ้านก็ต้นใหญ่มันเป็นดอกแล้วแต่ว่าต้นนี้มันต้นน้อย ตัดเลยบ่เจ้าวะ มันใหญ่แล้วเนาะ ส่วนบ่าวแก้ว <laughs> บ้านบ่าวแก้วเพิ่นปลูกพี่น้องเพิ่นเพาะพันธุ์เบี้ยสะเดา เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิให้อำมาลาสักเบี้ยพุ่นน่ะ อำมาลาว่าอยู่สวนอำมาลาก็มีว่ะ ต้นที่มันใหญ่แล้ว แล้วก็เป็นดอก ทางหน้าบ้านเป็นดอกนะ ตัวนี้เป็นโพนพี่น้อง เป็นโพน โพนต้นไม้ใหญ่แต่มันตายแล้ว แล้วต้นน้อยเกิดใหม่ เรื่องของเรื่องเพิ่นว่ามันหกพี่น้องก็แม่นแหละมันหกอีหลีแหละพี่ หกจนงูยันเหี่ยวมาส้นเนาะจ้ะ แล้วก็ไผมาต่ำ เอาพี่น้องแปลนไปแปลนนั่น <coughs> แปลนไปแปลนมาบ่แน่นะคะ อนาคตข้างหน้ายังมองไม่เห็นจ้า บ่แน่ เพื่อมีบ้านตั้งขึ้นอยู่นี่นะจ๊ะ ตื่นตื่นตื่นค่ะ โอ้ยยันงูยันเงี้ยวเด้มันหก เฮ็ด ตัดกินโลดจ้านี่ นะคะ ข้ามบริมือบริ ย่านแต่งูแต่เงี้ยมันหกแบบ นอกจากกองกองมันจะไพ่ต่ำลงนี่ มีการตัด ย่านได้ย่านงูนะ
มันหกมันหก ตันโลกตกน้อย
บอกไว้แต่ตัวนี้ อาจจะอึด การตัดมันก็ไม่เป็นไพ่ตรงอยู่ดี เรียบร้อยพี่น้องเป็ดเออเติด ฮะ กำลัง สวรรค์ส่วนไปคุดกี่กระเดือนไซเบส
จับจกมาเนี่ย
วัน วัน ก้นกี่กระเดือนสายแถวนี้บ้อง เออเดี๋ยวแปลบักจกสีเขาท่ามืออื่นก็ได้ จากที่หกโคกพี่น้องแปดเออเติดแล้วจ้า ถ้ามีโครงการยังมานางบอกไว้แน่นอนพี่น้องนางเถิก ตอนแรกนะข่อยบ่ได้เห็นได้ว่าเจ้าปลูกอัน ปลูกหมักมี่มาพี่ หมักมี่กับหมักม่วงเออพี่น้อง ไก่ก็ยังมาซะจังมันเข้าทางใดเนาะ นี่
มุ่นตามหัว
อีกฝากเป็นของสลอยเพิ่นปลูกริมหัว คนละฝั่งกับของนาง <laughs> ของนางอยู่ฝั่งนี้ ของเพิ่นอยู่ฝั่งนั่น ตอนเฮ็ดหัวสาวลอยเพิ่นว่าอยู่ได้เฮ็ดก็บ่บอกเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นก็อยากใส่ตะนางเล็กนะพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดเป็นหัวหัว หัวดินอืม เป็นเสาดิน แบบนี้มันก็บ่อยู่ได้บ่หลายปีคือว่าอะไรหัวนะก็มันก็
ปลูกแคมหัวตามนั้นนี่แหละพี่น้องตามหัวไป
ตามหัวไปเนาะ โอ้เหลือแต่ฝั่งพุ่นพี่น้องฝั่งพุ่นต้นไม้ต้นไม้ใหญ่หลายก็เลยยังบ่ทันปลูกเนาะจ้ะ
แม่นพวกแถวนั้นมันห่มละ
อ่ะ
ไม่ใหญ่พวกไม่ห่มละ พวกมันเพิ่นนี่เพิ่นแทงไว้อยู่
ใช่ มันเกิดขึ้นเองมัน
ไม่น่ามาตัด
ต้นใหญ่มันน่ะ
มาจักตัดหญ้ามาตัดเอาพอมือ
เออแบบเขาตัดให้มันเปลี่ยนแล้วก็ได้
ตัดแถวนี้ก้อนค่อยเฮ็ดไปพี่น้อง บัดเดียวบ่ได้
ทีละก้าว ทีละก้าวเดินทีละก้าวย่างพี่น้อง
เฮ็ดหลายบัดเดียวบ่ได้ซ้ำนี่ก็ยังเมื่อยละ
แม่น
ค่อยไป
ส่วนอ้อยกับยายรุ่นปีหน้าเราก็สิขยับไปข้างนอกนะจ๊ะเนาะ ขยับไปข้างนอก
ต่างแล้วก็มันเปลี่ยนเบิ่งกะ
พอมันแป่นหูแป่นตาดำเนาะมาเพิ่นอือคืออือคืออยู่ คุณแม่พี่น้องเอ้ย มาลกหน้ากอดกอดกอดอย่างไรพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้ พอลูกได้แล้วก็ได้
ลูกได้แล้วก็เฮ็ดงอมงอม
โอ้ย
เฮ็ดไปแท้
พี่นนท์ก็จ้างให้อยู่ซื่อๆเราบ่ยอมนะคะจากย่างก็จ้างไปจ้าเออสัญญาเขต
อยากตายมากอยากตายมากก็ไปหาหมอบอก
อยากตายมากก็คิดฮอดหมออำลำอำลำ เดี๋ยวน่าจะไปอันเอาหมกโจ๊กอันนี้ก่อนพี่น้อง จะไปคุดขี้เกลือนไปใช้เบ็ดกับ สาวันก่อน
เออ
เบ็ดป่าพี่น้องเอ้ย นางน่ะคิดขยะแขยง
ใส่ทงมือก็ยังย่านเขาหาเอาใหม่
โอ้ย เนาะเอ้ย สิไปใส่เบ็ดป่ากันจ้า
สบายดี
ไปนะไปก้นขี้กระเดือนแดงนะหั่นนะ
ขี้กระเดือนยังคะนี่นะ
ข้างคอกงัวนะ เออขี้กระเดือนเดียวกันแล้ว พอดีเบ็ดพญาเลินเอานั่นพญา เบ็ดพญาเลินดิมเป็นเบ็ดใส่เบ็ดป่า
เอาเอานั่นแล้วว่าสิเอาเบ็ดลุงเลินนั่นแหละ
เบ็ดกบนะมันใส่เบ็ดป่ามันติดยากเลย
มาคุดมาคุดแค่นั้นพ่อใส่หรือจักเว้ย
โอ้ยเวลามันพอใส่พอแห้งหาโมง
คุดอีกบาทสองบาทก็ไปละ นี่นี่
เบ็ดลาวมันบ่หลายหาที่พวกที่
หอดบ่ ใส่วางเศร้าล้างก็ได้ อยากเห็นพันเบ็ดแล้วเหี่ยอย่าไปเบิดได้
ขี้กระเดือนก็บ่มีจักตู่ สองสามหม่องแล้ว
เขาขุดไปแล้วเฮ็ดได้ไง
หม่องนี่มันเคยมี เก็บไปขัวกินเบิ่ง
ไปสู่ผู้บ่าวติ
สิไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยสิไปใส่เบ็ดกบเบ็ดโอเบ็ดป่า บริจับโตขี้เดือนมาหลายปีเลย เขาก็สิมาจับ
น้องมีปวกนั่นนะ โอ้มีหัวปวกสิเจ้าเฮ็ดสิบ่ออกติ
ระวังลงจับอันนั้นเด้อ งูดินนะคะ งูดินดำๆพี่น้องคล้ายๆขี้กระเดือนนี่แหละ อย่าแยง
เออมันตัวน้อยดีมัน
ขยะแขยงจังเลย อาหารปลาไปล่อปลาดุก
เกะกะกินปลา นี่มันขาดครึ่ง
โอ้ยเยอะหลายตัวหลายตัว อยู่นี่หลายตัว
บอกแล้วว่าขุดอันนี้อยู่ ขุดอันนี้อยู่เตรียมโตนะ ว่าสิไปกับหญิงเหมยนะคะ
สิไปใส่มองได้ลงไป
ใส่เท่าหน้าเท่านี้ ลุ่มหน้าให้ใหญ่ค่ะ
แบบนี้เนาะ
ใส่ลงไปแล้ว
ปลาดุกพญายเดินใส่หน่อยได้ได้ปลาดุกอะ
อยากใส่ในเฮือนน้ำ
ส่วนมากก็มีแต่พญายเดินเนาะใส่เท่านี้
เห็นแล้วเขาเห็นปลาดุกในเฮือนน้ำนั่นหลาย
เออมันกินอยู่ดอก ในน้องเราก็ยังใส่
คิดว่ามันเด้งออก
เขาได้ปลาดุกด้วยพญายเดิน
เสียบลงเบิ่งกัน คือเส้นดูค่ะเมื่อนี้ ที่จริงเขาอยากไปแต่เมื่อวานนี้แล้วแล้วพอดีลุงเลินเราไปใส่เลย เพราะว่าสิยืมเบ็ดแล้วเด็กเริ่มไปใส่
โอ้ไม่พูดอยู่นี่แต่ห้องกระดาษที่โอเค
เอิ้นนะแม่แล้วบอกให้ไปขุดไปหัน
หลาย
มืด
พี่น้องจ๋ามาแล้วพาจากกันด้วยจ้าสันและสันมีเดี๋ยวจ้าข้ามแล้วสิไปใส่เบสจ้าสวัสดีนะคะ
สบายดี